แห่ขอเลขขอโชคพญายักษ์ท้าวกุเวรแห่งวัดเฉียงพง อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา ห้ามพลาดเลขเด็ด งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ลุงวีพารวยจัดให้ อย่าลืมจำให้แม่น ลุงวีพารวยจัดให้ สวัสดีครับ วันนี้ลุงวีพารวยพามาที่อำเภอระโนด จังหวัดสงขลานะครับ มาที่วัดเฉียงพงหมู่ที่ 2 ตำบลระโนด อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา มาเพื่อบูชาท้าวกุเวรนะครับ แห่งวัดเฉียงพง ตามคำล่ำลือว่าท่านให้เลขเด็ด กับผู้มาขอเลขนะครับ ขอโชคขอลาภ วันนี้ลุงวีเลยจัดให้นะครับ มาขอฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย กับท้าวกุเวรแห่งนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ลุงวีมาแล้วก็มาบูชาแล้วก็มาขอเลขเด็ดฝากนะครับ อันนี้ฝากย้ำนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าเป็นเลขทางเลือกหรือเป็นแนวทางใช้ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ เดี๋ยวเรามาบูชาพร้อมกันนะครับ โดยการตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วก็บูชาคาถาท้าวกุเวรนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhussa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya. จบแล้วเราก็อธิษฐานนะครับ อธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภจากท้าวกุเวรนะครับ แล้วก็เสี่ยงโชคธูปตัวเลขนะครับ เรามาลุ้นกันว่าวันนี้ท้าวกุเวรจะให้เลขอะไรสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นี้นะครับ เนื่องจากสถานที่ตรงนี้ฝนตกนะครับ และก็มีการพัฒนาถนนนะครับ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ ฝนตกทุกวันนะครับ ภาคใต้ตอนนี้เป็นฤดูฝนนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย กดกระดิ่งไว้นะครับ ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนมายังท่าน ไม่ต้องไปไหนให้เสียเวลา ไม่ต้องกางร่มเดินทาง ไม่สะดวกนะครับ รอลุงวีอัปโหลดวิดีโอ เอาเลขเด็ดมาฝาก ผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ เลขเด็ดฝากทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามได้จากช่อง YouTube ลุงวีพารวยนะครับ วันนี้ลุงวีก็มาที่วัดเฉียงพงนะครับ อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา มาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับท้าวกุเวรนะครับ เดี๋ยวลุงวีทำการเสี่ยงธูปตัวเลขนะครับ เรามาลุ้นกัน ได้มาแล้วนะครับ มาลุ้นนะครับว่าท้าวกุเวรจะให้เลขเด็ดอะไรฝากนะครับ สำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ใช้สำหรับเป็นเลขทางเลือกนะครับ ฝากย้ำว่าเป็นเลขทางเลือก อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขที่ลุงวีจัดหามาให้ ถือว่าใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จุดเรียบร้อยนะครับ เรามาลุ้นกันว่าเลขจะได้เลขอะไรบ้างนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวแรกเป็นเลข 8 นะครับ เลข 8 เห็นชัดๆ นะครับ น่าจะเป็นเลข 5 นะครับ ตัวที่สอง กำลังนะครับ กำลังโผล่มาเกือบครึ่งนะครับ เลข 5 นะครับ 85 58 สองตัวเห็นกันชัดๆ นะครับ ในกระถางธูปแฉะนะครับ เปียกเนื่องจากฝนตก ลุงวีเลยมาจุดตรงใกล้ๆ ตรงนี้นะครับ จุดธูปตัวเลขเพื่อให้ผู้ติดตามช่อง YouTube เห็นกันชัดๆ นะครับ ชัดแล้วนะครับ 8558 สองตัว รอลุ้นตัวที่ 3 นะครับ ว่าจะเป็นเลขอะไร ฝากย้ำนะครับ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ลุงวี พารวย แล้วกดกระดิ่งไว้นะครับ ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ เลขเด็ดๆ ฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ทุกวันนะครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ มาครึ่งแล้วนะครับ แต่ยังมองไม่ออกนะครับว่าจะเป็นเลขอะไร เลข 6 นะครับ 856 เลข 6 กับเลข 9 ถือว่าเป็นเลขเดียวกันนะครับ 856 658 5665 นะครับ 6886 สุดแล้วแต่นะครับ ใครจะไปทำลักษณะอย่างไร อันนี้เราไม่ว่ากัน อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ลุงวี พารวย และกดกระดิ่งไว้นะครับ ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนมายังท่าน ไม่ต้องเสียเวลาออกไปไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงวีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ